ค่ะเปิดประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ก็มองในส่วนของ เซ็ต ห้าสิบ Index Future มีแนวโน้มที่จะเห็นการ rebound ขึ้นได้ก่อนตามทิศทางของตลาดต่างประเทศหลังจากที่นักลงทุนดูเหมือนจะคลายความกังวลลงบางส่วนเกี่ยวกับปัญหาหนี้ในยุโรป หลังจากที่ในส่วนของประธานคณะกรรมการยุโรปเนี่ยได้เสนอแนวทางในเรื่องของการ ออกยูโรโบยูโรบอนด์ว่าอาจจะมี เป็นแนวทางที่จะใช้แก้ปัญหาหนี้สินในครั้งนี้ ขณะที่ในส่วนของการหารือของผู้นำ ของกรีซเยอรมนีแล้วก็ในส่วนของฝรั่งเศสก็ออกมายืนยันในเรื่องของแนวโน้มของกรีซที่น่าจะยังคงอยู่ใน ยูโรโซนต่อไปได้ก็มองว่า น่าจะยังเป็นแรงหนุนต่อทิศทางให้เห็นการ แกว่งตัวผันผวนแต่ว่าก็กลับมา rebound ได้สำหรับในส่วนของตลาดภูมิภาคแล้วก็ในส่วนของตลาดบ้านเราในวันนี้แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมองในส่วนของ แนวทางการแก้ไขปัญหาที่นักลงทุนก็ยังคงจับตาดูว่าจะมีออกมา เป็นรูปธรรมมากน้อยแค่ไหนจาก ในส่วนของการประชุมรัฐมนตรีคลังของ อี ยู ที่จะมีขึ้นในวันศุกร์นี้รวมถึง ในส่วนของการประชุมของเฟดในสัปดาห์หน้าในเรื่องของมาตรการ ว่าจะมีอะไรออกมาเพิ่มเติม ก็ยังทำให้ทิศทางการเคลื่อนไหวเนี่ยยังค่อนข้างผันผวนแล้วก็มองการปรับตัวขึ้นในวันนี้เองก็ยังได้รับแรงกดดันจาก การที่เห็นนักลงทุนต่างชาติยังคงขายออกมาต่อเนื่องทั้งในส่วนของ ตลาดหุ้นแล้วก็ในส่วนของฟิวเจอร์ ดังนั้นเนี่ยจึงมองว่าการฟื้นตัวขึ้นไปกรอบบริเวณ เจ็ดร้อยยี่สิบถึงเจ็ดร้อยยี่สิบห้า จุดของ เอส ห้าสิบ ยู สิบเอ็ด ยังเป็นจังหวะในการเข้าเปิดสถานะ short เพื่อรอทำกำไรเมื่ออ่อนค่าลงมาอีกครั้งบริเวณ เจ็ดร้อย จุด โดยทั้งนี้ก็ให้วางจุด stop loss ไว้เหนือระดับ เจ็ดร้อยยี่สิบห้า จุด สำหรับในส่วนของตัว Single Stock Future ก็มองว่าในส่วนของ Advanced ยู สิบเอ็ด เอ็กซ์ ยัง ก็ให้ทยอยทำกำไรสถานะรองออกไป เนื่องจากว่าในส่วนของราคาเองกลับมาทรงตัวเมื่อวานนี้ แล้วก็ มองว่าส่วนหนึ่งอาจจะตอบรับข่าวเรื่องกสทช.ไป บ้างแล้ว แต่ถ้ามองในส่วนของสัญญาณทางเทคนิคเองก็ยังได้รับแรงหนุนจากในส่วนของ เอ็ม เอ ซี ดี ที่ปิดเหนือเส้น Zero Line ต่อเนื่อง ทางนี้ก็ให้วางจุด stop loss ไว้ที่ระดับ หนึ่งร้อยสิบห้า บาท ส่วน พี ที ที ยู สิบเอ็ด เมื่อวานราคาปิดทรงตัวแต่ว่า indicator ทุกตัวยังคงให้ค่าสัญญาณลบ แล้วก็มองในส่วนของ ปัญหาเรื่องหนี้ยุโรปเองก็ยังส่งผลให้ทิศทางของราคาน้ำมันในตลาดโลกยังค่อนข้างผันผวน จึงมองว่าในส่วนของตัว พี ที ยู สิบเอ็ด ถ้าหากว่าวันนี้ยังไม่ผ่านระดับ สามร้อยยี่สิบ บาท ยังสามารถคงสถานะ short ต่อได้ ส่วน ที ที เอ ยู สิบเอ็ด เมื่อวานราคากลับมาปิดบวกครั้งพร้อมกับ volume ที่ เพิ่มขึ้น โดยทั้งนี้ ถ้ามองในส่วนของตัวเครื่องมือทางเทคนิคเองก็มองว่ายัง อยู่ในทิศทางลบหลังจากที่ในส่วนของ เอ็ม เอ ซี ดี ยังปิดต่ำกว่าเส้น Zero Line ต่อเนื่อง แล้วก็ มองว่าในส่วนของการ ดีดกลับของราคาฟิวเจอร์เองที่ได้รับแรงหนุนส่วนหนึ่งจาก บี ดี ไอ ที่ยังคงปรับตัวขึ้นต่อเนื่องน่าจะเป็นในไปในกรอบที่ค่อนข้างจำกัด ดังนั้นเนี่ยยังคงแนะนำให้เก็งกำไรในฝั่ง short ในจังหวะที่ดีดตัว และตัดขาดทุนในระดับ สิบเก้าจุดหกศูนย์ บาท สำหรับในส่วนของ Gold Future แล้วก็ Silver Future วันนี้มองแนวโน้ม น่าจะยังคงแกว่งตัวในลักษณะ ไซด์เวย์ แต่ในส่วนของราคาทองคำก็ยังมีแนวโน้มที่จะอ่อนค่าลงได้ หลังจากที่นักลงทุนคลายความกังวล ลงในส่วนของวิกฤตหนี้ยุโรป ซึ่งก็มองว่า ทำให้ มีการโยกเงินเข้าไปลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงอย่างตลาดหุ้น แล้วก็มีการขายทำกำไรออกมาในส่วนของทองคำ โดยทั้งนี้ในส่วนของตัว spot gold ในช่วงเช้าอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่จุดหกเก้า เหรียญต่อออนซ์ในช่วงเวลา แปดนาฬิกา ส่วน ราคา spot silver อยู่ที่ระดับ สี่สิบจุดหกเจ็ด เหรียญต่อออนซ์ ใน ในช่วงเช้านี้ แต่ในส่วนของราคาโลหะเงินมองว่ายังได้รับแรงหนุนบางส่วน จากการเข้าถือครองโลหะเงินเพิ่มขึ้นของกองทุน iShares Silver Trust โดยมีการปรับเพิ่มการถือครองโลหะเงินอีก สามสิบจุดสองเก้า ตัน มาที่ระดับ เก้าพันเก้าร้อยห้าสิบหกจุดสามสอง ตันเมื่อคืนนี้ ประกอบกับ ในส่วนของวิกฤตหนี้ที่ คลายลงก็อาจจะเป็นตัวที่ช่วยหนุนทิศทางของราคาโลหะเงินอยู่ส่วนหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยจึงมองว่า ในส่วนของ นักลงทุนเองก็ยังต้องติดตามความคืบหน้าในส่วนของปัจจัยดังกล่าวรวมถึง นักลงทุนส่วนหนึ่งก็อาจจะยังรอดูในเรื่องของการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐในสัปดาห์หน้าด้วย ดังนั้นเนี่ยทิศทางของตัว Gold Future ยังแกว่งตัวค่อนข้างผันผวนอยู่ ดังนั้นเนี่ยจึงแนะนำให้เก็งกำไร short จี เอฟ วี สิบเอ็ด หรือว่า จี เอฟ สิบ วี สิบเอ็ด ได้ในกรอบ สองหมื่นหกพันสามร้อย ถึง สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ส่วน Silver Future ก็ยังให้คงสถานะ short เอส วี วี สิบเอ็ด เพื่อรอทำกำไรบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ โดยวางจุด stop loss ไว้ที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อย บาท สำหรับในส่วนของ option เมื่อวานในส่วนของ Put Call Volume มีการปรับตัวลดลงมาที่ระดับ ศูนย์จุดแปดแปด เท่า โดยมีในส่วนของ Implied Volatility ที่ยัง คงอยู่ในระดับ หนึ่ง เท่า โดยเมื่อวานก็ค่อนข้างทรงตัวอยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดหนึ่งห้า เท่า แต่ Implied Volatility โดยรวมในฝั่งของ Call Option ปรับตัวขึ้นมาอีกครั้ง แล้วก็มาอยู่ที่ระดับใกล้เคียงกับ Put Option สะท้อนภาพรวมตลาดที่มองว่าวันนี้มีโอกาสฟื้นตัวขึ้น แต่ว่า ระหว่างวันยังคงมีความผันผวน โดยทั้งนี้เนี่ยปัจจัยที่เข้ามาหนุนก็คงมาจากในเรื่องของความคืบหน้าเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาหนี้ยุโรป แต่อย่างไรก็ตามก็ยังคงต้อง ติดตามดูความคืบหน้าต่อไป ดังนั้นเนี่ยจึงมองว่าในส่วนของ เซ็ต ห้าสิบ เองที่มีโอกาสฟื้นตัวขึ้นไป แต่ว่าไม่ผ่านระดับ เจ็ดร้อยยี่สิบห้า จุด ยังมองเป็นจังหวะในการเข้าไป short call สัญญาเดือนกันยาที่ราคา ใช้สิทธิ์ เจ็ดร้อยยี่สิบ จุด แล้วก็รอกำไรเมื่อ เซ็ต ห้าสิบ อ่อนตัวลงมาอีกครั้ง ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ